วันนี้ตั้งใจชกแบบนี้แหละวันนี้
หมดยกแรกไปนี่ เริ่มผ่อนคลายอย่างฮะ
ก็คือหมดยกแรกก็ดูแล้วว่าสู้ได้
มันเริ่มมั่นใจมากขึ้นแต่ว่าใจยังไม่เต็มร้อยหรือว่าจะชนะ
ใช่ครับเพราะว่า ก็ยังวัดดวงอยู่ครับเพราะว่าเราก็ซุดตลอดเหมือนกันเราก็เบรกเกมเขาได้ตลอดเหมือนกันก็คือต่างคนก็ต่างโดนเบรกเกมทั้งคู่ เราโดนก็ ซุดเหมือนกันเขาโดนก็ซุดเหมือนกัน
ส่วนหนึ่งที่หลายๆคนสังเกตดูว่า ทางกล้องศึกทางด้านก้องศึกเนี่ยใช้ช่วงของตัวเองให้เป็นประโยชน์มีหมัดเย็บความยาวให้เป็นประโยชน์
จริงจริงๆวันนี้เนี่ยถ้าคิดได้ตอนนี้นะ ก็คือวางแข้งซ้ายแล้วก็เย็บเย็บวันนี้จะหลุดเลยถ้าชกทรงนี้นะแต่คือ เรากลัวเขาว่าอาวุธเขาจะมาหลากหลายจะตั้งลำไม่ถูกถ้าเคยชกแล้วถ้าชกรอบต่อไปปุ๊บเนี่ยชกง่ายเลย
อืม
ก็คือเย็บเย็บเย็บระหว่างซ้ายยาวๆเย็บเย็บเย็บระหว่างซ้ายหลายๆทีนี้เข้าไม่ติดเลย
อ่าฮะ
แต่คือมันผ่านมาแล้วไงตอนนี้
ครับ
ผมก็ตื่นเต้นด้วยเหมือนกัน <laughs> ตื่นเต้นเหมือนกัน
นะครับโอเควันนี้ได้ผ่านถ้าเอาว่าก้องศึกเนี่ยมาชกที่นี่สองครั้งชนะและสองครั้ง
ใช่ใช่
อยากที่จะยังไงต่อสำหรับอนาคตของเขา
จริงๆจริงๆ ขอเวลาอีกนิดนึงถามว่าเป้าหมายผมก็คือต้องขึ้นไป เทียบกับรถถังกับซุปเปอร์เล็กอันนี้คือเป้าหมายที่สูงสุดที่ผมอยากทำนะเพราะว่า
อ่าฮะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา
ก็คือตอนนี้ก็คือขออีกผมมีสัก2-3ไฟท์ทีนี้นี่ผมก็จะเป้าผมก็จะมาใกล้ใกล้ขึ้นใกล้ขึ้นใช่
อ่า
เพราะว่าผมดูแล้วผมสู้ได้ไม่กลัว ไม่กลัวครับแล้วนักมวยก็ตอนนี้อยู่กับแฟร์เท็กซ์ก็ยิ่งมั่นใจขึ้นเยอะองค์ประกอบได้องค์รวมได้ผมว่า มาแน่แชมป์อยู่ใกล้ๆนี้แหละ
อ่าฮะ
ผมว่าเขาได้แชมป์แน่นอน
นะครับเมื่อกี้บอกว่าไปอยู่กับแฟร์เทคแล้วดีขึ้นกว่าเดิม
ก็คือหนึ่งมีระบบมีระเบียบแล้วก็ทุกอย่างองค์รวมมันได้อะองค์รวมหมายความว่าคือสิ่งแวดล้อมด้วยการฟิตซ้อมด้วยการดูแลมีที่ไหนนะครับเสียบรรจงคุมเอง มันหาไม่มีครับ
ครบเครื่องเลย
เขาเสียบรรจงนี่เขาคุมเองกับมือนะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นนักมวยเนี่ยคือมั่นใจได้เลยแล้วก็นักมวยมาชกทุกตัวเนี่ยประทับใจแน่นอน แล้วก็คือคนดูเนี่ยคือให้เลือกจะเชียร์ใครเพราะว่า มันนะคู่วันนี้ถามว่าเจ้าเสือใหญ่ โอเคไหมผมก็ว่าเขาก็โอเค แต่คือชนะกันด้วย มันสมอง
อื
วันนี้ชนะกันด้วยมันสมอง
ม จะมีโอกาสได้เจอกันอีกไหม
ผมว่าแล้วแต่โปรโมเตอร์ครับแต่คือผมว่าไม่ต้องเจอหรอกเพราะว่าเขาเหมือนจะเล็กกว่าผม
อ่าฮะ
ก็คือก็จะแพ้ศิริลาด้วย แพ้ศิริลาด้วย
ครับ
วันนี้ก็คือแต่ถามว่าเขาเก่งไหมก็เก่งทั้งคู่เพราะว่าต้องมีคนนึงไปต่ออะไรเงี้ยแต่คือถามว่าเสียของไหมเสียหายไหมไม่มีครับวันนี้สนุกทั้งคู่ วันนี้เขาสนุกเพราะว่าทำการบ้านมานี่ถามว่ากลัวเขาไหมกลัวครับ
ครับ <laughs>
เพราะว่าเขาไม่รู้จะมานะเขาคมอ่ะเราจะไปแลกสุ่มสี่สุ่มห้าปุ๊บไม่ได้เดี๋ยวโดน
ฮะ อ่า
เพราะฉะนั้นวันนี้ติดเรื่องระแวงเรื่องอาวุธเขาด้วยเขามาหลากหลาย
ครับผม
ครับวันนี้ก็รอดได้ก็ถือว่าก็โอเคก็มั่นใจขึ้นอีกระดับหนึ่ง
ได้เลยครับ
เพราะว่าเป็นครั้งที่2ของเขา
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ